จับตาอีก 1 วัน แดนวรเวชขอแต่งแพตตี้ ขอแต่งงานเซอร์ไพรส์ใหญ่ในวันเกิด จับตาอีก 1 วัน แดนวรเวชคืนดีครั้งนี้เตรียมเรียกแพตตี้ศรีภรรยา หลังจากที่ออกมายอมรับว่ามีปัญหาความสัมพันธ์กันจริงๆ ถึงขั้นต่างฝ่ายต่างเงียบหายไป แต่กลับมาปรับจูนกันได้ใหม่ นับเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิง ที่ถูกจับตามองเกี่ยวกับข่าวดีมาโดยตลอด ว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่นั้นจะควงแขนเข้าสู่พิธีวิวาห์ล่าสุดแดนวรเวชและแพตตี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบจัดเต็ม ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ทวงคืน ในประเด็นดังกล่าวพร้อมกันนั้น ทางด้านของนักร้องหนุ่มยังเผยว่า แพลนเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันคล้ายวันเกิดของหวานใจ พร้อมกับฝากให้แฟนๆ ได้รอชมโมเมนต์พิเศษกันอีกด้วย ผมเป็นคนที่ติดครอบครัวประมาณหนึ่ง ดังนั้นทริปไหนที่มันเหมาะสมที่จะไปกันก็ไปแบบครอบครัวใหญ่ๆ เราอยากจะพาทุกคนไปด้วยกัน ส่วนคำถามว่าเมื่อไรก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน และก็ถามไถ่เรื่องของความรักมาโดยตลอด แต่จะเมื่อไหร่นั้นบอกไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าบอกไปมันจะไม่เซอร์ไพรส์ และถ้าผมบอกปุ๊บแซงพี่บีม แสดงว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ หรือพอจะกระซิบได้ไหมว่าเมื่อไหร่ หนุ่มแดนก็รีบตอบกลับมาว่ากระซิบไม่ได้ ตอนนี้ผมต่อคิว ให้คู่อื่นเขาไปก่อน คู่อื่นเขาพาเลทกันไปก่อน แต่ถามว่าเราสองคนเคยคุยกันเรื่องนี้ไหม ก็เคยมีบ้าง เพียงแค่ยังไม่ได้ระบุ detail อะไรที่มันชัดเจน อย่างก่อนหน้านี้ที่เราเคยให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องระยะทางของบ้านเราเป็นปัญหา จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันก็เป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันเหมือนกัน ซึ่งถ้าถามว่าตกลงกันอย่างไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดีกว่า มันยังบอกไม่ได้จริงๆ แพตตี้เราเริ่มมีเซนส์บ้างหรือยัง ว่าถ้าพี่แดนเซอร์ไพรส์เขาจะต้องทำอะไรคล้ายๆแบบนี้ ด้านแฟนสาวตอบว่าปกติพี่แดนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ เขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ เขาเป็นคนที่ทำเซอร์ไพรส์ได้น้อยมาก ของขวัญมีแล้วและมั่นใจว่าเขาจะกรี๊ดกร๊าด 13 นี้รอดู รอลุ้นเลยว่าเซอร์ไพรส์ของหนุ่มแดนจะมีให้แฟนสาวในวันเกิดจะเป็นการคุกเข่าขอแต่งงานหรือไม่ เราต้องไปรอลุ้นกันต่อไปค่ะ